สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ สวัสดีเกษตรกรผู้ที่ ชื่นชอบในกีฬาไก่ชนนะครับ ก็ พามาชม 3-4 เดือนนะครับชุดนี้นะครับ นี่นะเป็นหลานแสนกล แสนกล แดงหล่อ นิวเยียนะครับ จุกเพชรด้วยนะครับ นี่นะพวกสีดำๆนี่นะครับ สีดำสีสาเนี่ยนะครับ เป็นหลานแสนกลนะครับ ส่วนชุดนี้ตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะเป็นหลานนิวเยียนะครับ ส่วนตัวแดงนี่เป็นหลานแดงหล่อ นะครับ ตัวนี้ก็หลานแดงหล่อนะครับ แต่ว่าพิการ นะครับ ตาบอดตั้งแต่เด็กนะครับ ตัวนี้5 เดือนกว่า6 เดือนนะครับ ก็คือ เขามาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็อัปเดตนะครับ ไก่ปล่อยคอก รวมนะครับ ให้ดูนะครับ คอกนี้ตัวผู้ไปเยอะนะ ลูกค้าขอแบ่งตัวผู้ไปเยอะ ส่วนมากก็จะเหลือตัวเมียนะครับ นี่นะครับ วันว่างๆก็อัปเดตให้ เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ เนี่ยตัวนี้สวยนะนิวเยียเนี่ยนะครับ เนี่ยชุดนี้จะเป็นนิวเยีย ร้านนิวเยีย ตัวนี้เป็นลูกจุกเพชรนะครับ จุกเพชรหยกคีรีแค่เขาล้านทับตัวแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็น แสนกลบวกแดงหล่อ ตัวนั้นตัวแดงนี่จะเป็น แดงหล่อบวกวิกัปนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยได้ อัปเดตให้ลูกค้าชมนะครับ ก็เลยวันนี้ว่างก็เลยมา ถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ แบ่งได้นะครับ สนใจตัวไหนก็วงกลมมานะครับ ทักมาสอบถามมาพูดคุยนะครับ แคปหน้าจอแล้วก็วงกลมมาก็ได้นะครับ แบ่ง พาราเบาๆนะครับ ให้ลูกค้าได้เอาไปเพาะพัฒนานะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวนะครับ ยังไงก็สนใจก็ทักมาครับ สวัสดีครับ